สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับสกาย vithawat.ชาแนล นะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Kingdom Hero Mobile นะครับ หรือ Kingdom Hero M นะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะมาทดสอบในการ ทำคลิป แบบ ใหม่นะครับ โดยที่ไม่มีเสียงซาวในเกมนะครับ เพราะว่าผมทำด้วย มือถือนะครับ มันก็เลยมีเสียงซาวในเกมอยู่นะ ผมก็ จะ เอาเสียงซาวตัวนี้ออกนะครับ แล้วไปสร้างซาวใหม่นะ เพื่อที่จะได้ดูได้ฟังกัน ดีกว่านี้นะครับ เพราะผมทำมาแล้วก็ ไม่โอสำหรับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เข้ามาดูนะครับ เขาก็เลยมีคอมเมนต์มาทางไลน์บ้างทางเฟซบ้างนะครับว่า เสียงพูดผม ต่ำไปเสียงในเกมมันดังมากเกินไป แต่ผมปรับยังไงผมก็ปรับไม่ได้นะครับ ผมก็เลย อัดแบบไม่มีเสียงนะครับ มีแค่เสียงผมพูดอย่างเดียวนะ แล้วผมก็จะไปใส่เสียงเพลง อ่าอีกครั้งหนึ่งแต่ไม่ใช่ของเกมนี้นะแต่เป็นเสียงของเพลงอื่นอะไรเงี้ย ผมก็เลย ลองมาทำดูนะครับ ว่ามันจะโอไหมสำหรับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ซึ่ง ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่า ผมทำไม่ได้จริงๆ เดี๋ยวอนาคตนะครับ ผมอาจจะว่าลองมาทำดูนะครับ โดยที่มีเสียงซาวในเกมด้วยนะครับ เพื่อให้อรรถรสในการดูนะครับ ในการฟังนะ มันน่าฟังยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่ง ตอนนี้ก็เป็นช่วงโควิดครับ เราก็ทำอะไรเยอะไม่ได้นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งผมเพิ่งหัดทำเป็นยูทูบเบอร์ใน YouTube แค่ครั้งแรกนะครับ ก็เลยยังไม่รู้อะไรเยอะแยะมากมายนะครับ ก็พูดง่ายๆก็หัดทำนี่แหละครับ ซึ่งถ้าว่าใครถูกใจ ใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ กับผมนะครับ ที่ได้ทำคลิปขึ้นมานะ ซึ่งเกมนี้ก็เป็นเกมที่เล่นไม่ยากนะครับ คนที่ เติมเกม ก็จะโหดกว่าหน่อย ส่วนคนที่ไม่เติมเกมมันก็ แล้วแต่ดวงนะครับ เพราะว่าเกมนี้นะครับ คือเราไปเป็นทีมนะครับ ไปเป็นกิลด์นะครับ แล้วก็ไปเป็นก๊กนะครับ คือจะมีทั้งหมดสามก๊กนะครับ นี่นะครับ อ่าผมจะอยู่ก๊กแดงนะครับ ตอนนี้ ผมอยู่ก๊กแดงนะ แล้วก็มันจะมีก๊กสีเขียวนะครับ แล้วก็ก๊กสีฟ้า อ่า มันจะเป็นเรื่องราวของสามก๊กนะครับ ซึ่งจะมีลั่วหยาง ลั่วหยางเป็นเมืองหลักของ สีแดงนะครับ ชื่อวุยก๊กนะครับ ซึ่งในนี้ก็จะเขียนว่าเป็นพรรควุย อ่า ส่วนสีเขียวนะครับ ก็จะเป็นเฉิงตูนะครับ เมืองหลวงนะครับ เมืองหลักๆเลยครับ ก็จะเป็นจกก๊กนะครับ เจ้าเมืองคือเล่าปีนะครับ ส่วนสีฟ้านะครับ อ่า สีฟ้า จะเป็นก๊กงอนะครับ ซึ่งซุนเซ็กจะเป็นเจ้าเมืองนะครับ ซึ่งถ้าใครเคยดูประวัติสามก๊กนะครับ เขาเขาจะมีอยู่ คนก็จะได้รู้แล้วนะครับ ส่วนคนที่ไม่เคยดูสามก๊กเลยนะครับ ก็จะได้รู้นะครับ แต่ละเมืองนะครับ ยกเว้นเมืองหลักนะ เหมือนลั่วหยางเนี่ย เฉิงตูเนี่ย แล้วก็เจียนเย่นะครับ คือเขามาตีก็จริงครับ แต่ไม่สามารถยึดได้นะ ส่วนเมืองอื่นๆนี่สามารถยึดได้นะครับ มันก็แล้วแต่ การที่ว่าทำศึก ในวันนั้นครับ ก็มีสงครามนะครับ มีเซิร์ฟเวอร์หนึ่ง อ๋อไม่ใช่ดิ มีโซนหนึ่งอย่างเดียวนะครับ ขอโทษนะครับ มีโซนหนึ่งอย่างเดียวนะ ที่ว่าทำสงครามนะครับ แล้วก็จะมีทำอยู่แค่ สองวันเท่านั้นนะครับ คือวันพุธกับวันเสาร์นะครับ มันจะมีสงครามนะครับ ซึ่งให้เราไปตีเมืองเนี่ยครับ เมืองพวกนี้ครับ สินเย่เมืองว่านเมืองลู่หนันนะครับ มันพอมันจะมีเวลาอยู่นะครับ ซึ่งวันพุธนี่จะมีชั่วโมงเดียวนะครับ แต่วันเสาร์นี่จะมีชั่วโมงครึ่งนะครับ การทำศึกนะครับ มันก็แล้วแต่นะครับว่าใครตีเมืองไหน เมืองไหนได้เมืองไหนนะครับ ส่วนผมเมื่อก่อนนะครับ ผมอยู่ก๊กเขียวนะครับ แต่พอดีว่าก๊กแดงเขาย้ายมาก๊กเขียวนะครับ พอเขาย้ายมาก๊กเขียวปั๊บ คือเพื่อนๆในเกมของผมเขาก็แบบว่าเออก๊กเขียวคนเยอะก๊กแดงไม่มีคนอย่างเนี้ย เขาก็อยากเปลี่ยนรสชาติบ้าง ว่าเออเป็นอยู่สีแดงแล้วเป็นยังไงอย่างเนี้ยครับ เขาก็เลยย้ายไปแดงกัน พอย้ายไปแดงปั๊บก็มันก็เริ่มสูสี แต่ว่าถามว่าสู้ได้ไหมก็ สู้ได้ครับ แต่ว่า จะให้ตีเมืองทั้งหมดนี่มันคงเป็นไปไม่ได้นะครับ เพราะว่าเกมมันต้องให้ balance กันนะครับ ซึ่งได้ว่าเหมือนสีเขียวเยอะเกินไป เราจะย้ายไปสีเขียวอีกมันก็ย้ายไม่ได้นะครับเพราะว่าสีเขียวมันเขาเต็มแล้ว เขาจะให้จำกัดแค่นั้น อ่าโอเคนะครับทุกคนเข้าใจนะครับ แล้วก็แผนที่ต่างๆนะครับมันจะมีบอสนะครับ มันจะมีบอสมันมีนิมินิบอสแล้วก็มีบอสราชานะครับ ส่วน ที่ผมอยู่ตรงนี้ก็มีบอสอยู่นะครับเป็นมินิบอสนะครับเวลหกสิบห้านะ โหดอยู่ครับ ตีคนเดียวนี่ไม่ค่อยได้อยู่นะครับตัวผมเนี่ยถึงผมจะเวลหกสิบสองนะผมก็ยังตีไม่ค่อยได้นะครับ ส่วนผมก็จะไปตีบอสราชานะครับ บอสราชาก็มีเวลสี่สิบนะครับ เวลยี่ เวล เวลสามสิบเวลสี่สิบนะครับ แล้วก็ถ้าเวลห้าสิบนี่เราต้องไปคนเดียวเนี่ย เราจะสู้เขาไม่ได้นะครับเลือดเราจะหมดบ้างเราจะตายบ้างครับบอสเพราะบอสมันโหดนะครับเราต้องไปเป็นทีมนะครับทีมหนึ่งอะ ไปได้ถึงหกคนนะครับ ซึ่งมันจะมีบอสราชาครับ บอสราชาจะเป็นตัวสี แดงๆชมพูนะครับนี่คือบอสราชานะ แล้วก็มีลูกไฟด้วยส่วน บอสที่เป็นบอสปกติครับมันจะเป็นตัวสีเหลืองๆส้มๆนะครับ อ่า ซึ่ง ในการทำคลิปนะครับเดี๋ยวผมจะลงใหม่หมดเลยนะครับ เพราะว่า เสียงในเกมมันดังมากครับ ผมเปิดนิดเดียวครับแต่เสียงในเกมมันดังมากครับ ผมก็เลยต้องทำการแก้ไขนะครับ อันนี้ก็มีการประลองนะครับ การประลองเป็นการประลองจิตนะครับ ซึ่ง จะมี cooldown อยู่นะครับ ก็ผมติด cooldown อยู่ครับคือติด ซี ดี เนี่ยครับติด cooldown นะครับ ไม่สามารถลงไปตีเขาได้นะครับ ซึ่งต้องขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้ามี เดี๋ยวถ้าไม่ติด ซี ดี เดี๋ยวผมจะอัดคลิป <coughs> ลงมาให้ดูนะครับว่า เขาสมัครยังไงเขาไปตีกันยังไงอะไรอย่างเนี้ยครับ ซึ่งบางคนก็ไม่เคยลงไปสมัครครับเล่นมาก็ไม่เคยลงเลยเนี่ย แต่บางคนลงแล้ว แต่ก็ไม่รู้ว่าจะได้ ของ drop หรือไม่ครับ เพราะว่ามีคนเดียวครับที่ได้คือคนที่ได้แต้มสูงสุดนะครับ เขาถึงจะได้นะครับ โอเคส่วนผมก็ข้ามไปก่อนนะครับตรงนี้นะครับ แล้วก็มีสวัสดิการในการเล่นนะครับ เราออนไลน์เท่านี้นะครับ เราออนไลน์เราก็สามารถรับได้นะครับ อ่า พอรับได้แล้ว มันก็มีท้าทายประจำวัน นี่ผมบอกตรงๆนะครับว่าท้าทายประจำวันเราต้องทำให้สำเร็จนะครับ เพราะว่าถ้าเราทำสำเร็จหมดเนี่ย มันก็จะได้ของพวกนี้มา ซึ่งเดี๋ยววิธีการทำพวกนี้นะครับ ผมจะให้ทำตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ เดี๋ยวผมจะลงให้นะครับ โอเค แล้ว พวก skill พวก skill นี้ถ้าคนเล่นใหม่นะครับ ผมแนะนำให้ไปทำ ทำจนถึงเวล ห้านะครับ เวลห้าเสร็จก็ย้ายก๊กนะครับ พอย้ายก๊กก็มาทำ quest อ่า มาทำ quest ทั่วไปนะครับ มันจะมีอยู่ quest เดียวนะครับ ที่ว่าให้รับทหารนะครับ ทำ quest ทั่วไป quest เดียวเท่านั้นนะครับ แล้วก็เดินไปซ้ายหรือขวาก็แล้วแต่นะครับ ไปหา monster ที่มีที่มีอยู่นะครับ ตี ตีไปเรื่อยๆครับ แต่พอออกจากที่เราเกิดนะครับ เหมือนกับว่าผมอยู่แดง ผมอยู่แดงนี่ผมอยู่รั่วหยาง เราก็เดินออกมาได้เลยครับ เดินออกมาทางซ้ายหรือขวาก็แล้วแต่ครับ มาเรามาตีหัวคลั่งนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะทำคลิปวิดีโอมาให้ใหม่ดีกว่านะครับ เพื่อจะได้เข้าใจนะ แต่ถ้าอย่างนี้ไม่เห็นก็ไม่ได้เข้าใจนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็ขอลากันไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ